กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของตาปอค่ะวันนี้ตาปอฝันเด็ดค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ไปนั่งเล่นกับผู้หญิงค่ะหนึ่งในหันมีแม่ม่านค่ะหรือว่าคนท้องเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าคนท้องน่ะเปิดเสื้อขึ้นค่ะเห็นตัวเลขสามตัวแดงจึ่งครึ่งค่ะสองขุมค่ะคุณตาปอก็เพิ่นก็ย้านผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นอยากอายค่ะท่านผู้ชมย่างออกมา มีเด็กน้อยผู้ชายค่ะแล่นมาฮ้องบอกเลขอีกค่ะท่านผู้ชมสองตัวเน้นๆค่ะ ตัวเลขความฝันของตาปองวดนี้สิมีตัวเลขตัวใดแน่ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะตาปอค่ะ
อ่าสวัสดีสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาหาตาปอค่ะท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขความฝันอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชม เป็นจังไดคะคุณตางวดนี้ฝันว่าจังไดคะ
งวดนี้ก็ฝัน ฝันว่าได้ไปเล่นในบ้านไสดอก ไปไปพ้อเขาเจ้านั่งเล่นนำกันอยู่
ค่ะ
ก็เลยไปแวะเบิ่ง เพิ่นมีผู้เฒ่าสองคน สามคนกับผู้ อั่น ถือผ้า
เพิ่นท้องบ่ค่ะ
ท้อง
เออเพิ่นท้อง
ท้องกลมเนาะ
เออ
ค่ะ
เฒ่านั้นเพิ่นว่า ท้องอีนี่ใกล้สิออกแล้วตั่วเพิ่นว่า
อืมท้องใหญ่
เพิ่นท้วง
ค่ะ
ค่ะ
อีนั่นก็เลยว่า เบิ่งติล่ะท้องข้อยเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
มันใกล้จะสิออกแล้วมันว่า
ใกล้สิออกแล้ว
ค่ะ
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 บาดมันก็เปิดเสื้อขึ้นข้อยพะนั่งอยู่หั้น
ค่ะ
เปิดเสื้อขึ้นท้องยังอุปุ่งอยู่
ค่ะ
อืม
บาดตัวเลขอยู่ท้องมันติบาดนี้
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แดงจึ่งครึ่ง
ค่ะ จักโตคะคุณตา
เลขสองหางก็เขียนไว้อยู่ดอก
ย้านหลงบ่ค่ะ
ย้านหลง
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเลข ตัวที่แรกนี่สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
เออ
ค่ะ
ตัวที่สองเจ็ดหกแปด
เจ็ดหก
เจ็ดหกแปด
เออ
แปด
แดงจึ่งครึ่งอยู่
แดงเบิดตูตู
อยู่ใน
แดงหมดซุโตอยู่ท้อง
บ่
อยู่ในท้องแม่มารนี่เนาะ
เออท้องแม่ม่าน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แม่ม่านผู้นั้นคุณตารู้จักเพิ่นบ่
บ่บ่รู้จักจักคนใด
บ่รู้ที่นั่งร่วมวงกันก็บ่รู้จัก
หือ
ในหั้นมีผู้หญิงผู้เดียว
มีผู้หญิงสามคนก็ยังว่ากับอีมันท้องน่ะ
อ๋อค่ะ สองคนนั่นเป็นผู้หนุ่มหรือผู้เฒ่าคุณตา
อั่นก็บ่เฒ่าแรง
กลางกลางคน
กลางคน
ผู้แม่ม่านเด้ค่ะ
ผู้แม่มารยังหนุ่มอยู่
อ๋อ
ท้องมารน่ะ
ท้องแม่สาวเนาะ
อือ สิมันแม่สาวรึจั่งใดวะ
ค่ะ
แต่ว่าน่ะก็บ่จักหน้าจักตาเพิ่นคือกันบ่แม่มาร
อือ คันไปนั่ง เล่นนำเพิ่นซื่อๆ
อืม ค่ะ
ผู้หญิงในหั้นผู้หนึ่งก็เลยท้วงเพิ่นว่าผู้หญิงผู้นี้ท้องใกล้สิออกแล้ว
อืม
ใกล้สิคลอดแล้ว
เออ
เพิ่นก็เลยเปิดท้องให้เบิ่ง
เออ เปิดท้องให้เบิ่ง
รื้อเสื้อขึ้นเลย
อืมค่ะ
เออเสียขึ้นเลยเด้เสียมันอั่นคลุมไว้ซื่อ
ค่ะเพิ่นหันหน้ามาหาคุณตาแม่นบ่
หันหน้ามาหั่นติ
อืมเห็นตัวเลขแดงจึ่งครึ่งเลยอยู่
ค่ะ
โอ๊ยตัวเลข
ท้อง เรียงกันมาเลยบ่คะ
อยู่ท้องเรียงกัน
อืม
ทางใต้แถวหนึ่งต่อลงมาก็แถวหนึ่งมันก็
โอ
ค่ะ
้
เรียงกันลงมา
ค่ะ
ค่ะ
แดงจึ่งครึ่ง
เรียงกันลงมาสามตัวสองขุมเนาะคุณตาเนาะ
เออ มันเป็นเป็นเลขสองขุม
ถ้าเว้าเปรียบเทียบ ค่ะ
เลขนี่สิอยู่อยู่อยู่ทั้งข้างคืออยู่ทั้งหน้า
อยู่ทางหน้านี่ติ
กลางหน้าท้อง
เออ
คุณตาเห็นคุณตาได้ว่าหยังบ่ในความฝัน
บ่ได้ว่าหยังก็ย้านย้านเขาอาย
ค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยย่างหนีบาดนี้
อืม
ย่างหนีย่างนำทางมาย่างมาย่างมาบาดเด็กน้อยมัน เห็นเด็กน้อยเด็กน้อยมันจักมันมาไสล่ะมันย่างนำทางสิย่างก็บ่ย่างสิแล่นก็บ่แล่นมันยอกๆยอกๆยอกๆไปแล้วหยุดนะ
อืม เด็กน้อยใหญ่ปานใดค่ะ
ค่ะ
ก็บ่ใหญ่เลยเด็กน้อยเด็กว่า
ได้ปีหนึ่งคือว่าสองปีบ่
สองสามปีนี่ล่ะ
ค่ะ
สามปีเนาะ
ความ ความแล่นหันเนาะคุณตาเนาะ
ความแล่นหัน
เพิ่นมากับไผเด็กน้อย
มัน
มาผู้เดียว
พ่อแม่ก็บ่มานำ
เฮ้อ
เด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
มัน ผู้ชายมันก็
ผู้ชาย
แล่นยอกๆยอกๆไป
อยู่นำทางเนาะ
บาดมันสิกายรึสิบ่กายมันมันก็งวกหน้ากลับมา
ค่ะ
หนึ่งสองเด้อมันว่า
อ๋อค่ะ
หนึ่งสองเด้อมันว่าฮ้วย
หนึ่งสอง เพิ่นว่า
เออ
เพิ่นร้องบอกเลขเนาะ
ฮ้องบอกเลย เอ้า
อืม ค่ะ เพิ่นใส่เสื้อผ้าบ่เด็กน้อย
ใส่อยู่จังว่าบ่มาคือแปลกแท้จังว่าว่าหูเมื่อขึ้นมามันว่าฝันแปลก
เคยเห็นเด็กน้อยคนนั้นบ่ค่ะ
ๆบ่บ่เคยเห็นไดแต่เฒ่านั่งนำกันยังบ่เคยเห็นได
อ๋อ
<laughs> จักแม่นบ้านใด
ที่ไปเล่นนำเขาเจ้านั่นก็บ่จักหน้าจักตาเพิ่นเนาะ
บ่
เพิ่นร้องบอกจักเทื่อคุณตาเด็กน้อยนั่น
สองเที่ย
สองเทื่อ
เออ
หนึ่งสองเด้อ หนึ่งสองเด้อ
เออ
คุณตาได้ยินแล้วได้ ได้ตอบกลับเด็กน้อยนั่นบ่
ก็บ่ได้ตอบกลับเลย
ก็ยืนฟัง
มันก็แล่นไปเลยมันบอกแล้วมันก็แล่นเลย
อ๋อ แสดงว่าถือว่าเป็นฝันดีแรงเนาะคุณตาเนาะ
อืม
โตแดงก็ได้ เด็กน้อยก็ร้องบอก เอาโชคมาให้คักเนาะงวดนี้เนาะ
แต่ว่าเออโอ้ยกลับ
บ่ได้แปลเลยเนาะ บ่ได้ตีเลย
กลับนำแหน่
ค่ะ
กลับตัวใดคุณตา
สองหนึ่งหนึ่งสองนี่ล่ะ
บอกเป็นตัว
สองหนึ่งหนึ่งสองกลับกัน
แต่ว่าเด็กน้อยนี่ร้องบอกนี่หนึ่งสองคักคัก
เออหนึ่งสองก็คักติ
อืม ก็กันสองหนึ่งเนาะคุณตาเนาะ
กันสองหนึ่งนำ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันคักแรงเนาะคุณตาเนาะงวดนี้เนาะ
ฝันคักอยู่
เห็นเป็นโตเลยเนาะ
เห็นเป็นโต
ค่ะเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
เออ เอาบ่เป็นแนวทาง
ค่ะ
ฝันหลายมื้อแล้วบ่คุณตา
ฝันโอ้ยได้สามมื้อนี่ล่ะ
โอ
ได้สามมื้อเนาะ
้ เลขสามขุมนี่อยู่ในคืนเดียวกันเลยที่ได้นี่
คืนเดียวกันเลย
โอ้
หลังจากย่างออกจากแม่ม่านแล้วก็มาพอเล็กน้อย
อืม
ย่างมานำทางเนาะ
เออ แต่ว่าเลขนี่มันคือฝันคือ อั่น มันคือเข้ากับเลขอันตัวคลิปก่อนนี่แท้จั่งว่า
คลิปก่อนหน้านี้หนึ่งสองเนาะ
อืมค่ะ
หนึ่งสองก็มีอยู่เลขมัก
ค่ะ
เลขมัก
ค่ะ
อันบักอันอิหยังล่ะเจ็ดเจ็ดศูนย์นั่น
แถม
ค่ะ
คลิปแรก
ถือว่าตัวเลขนี่ตรงกันเนาะคุณ
ค่ะ
เออตรงตรงกันกับตัว
ตาเนาะ
ค่ะ
นี้
ค่ะ อาจสิมีคลาดเคลื่อนแหน่แต่ว่าก็หมุนไปหมุนมาก็ตรงกันเนาะคุณตาเนาะ
เออหมุนเอาแหล้ว
ค่ะจั่งใดก็
ให้บัญชีเพิ่นหมุนเอาเบิ่ง
ค่ะเอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเอาเนาะค่ะเนาะ
มัน อัน ตัดเองเอา
ค่ะ ความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็บ่มีหยังแหล้วก็ฝันได้ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังนำกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ว่า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของตาปอค่ะตาปอนี่เพิ่นฝันเห็นเลขอยู่ในท้องแม่ม่านค่ะท้องคนท้องเพิ่นว่าใกล้สิคลอดแล้ว คนท้องเพิ่นเปิดเสื้อขึ้นค่ะ เห็นตัวเลขสองขุมโตแดงจึ่งครึ่งค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขที่ตาปอเห็นในท้องแม่ม่านเนาะค่ะสามศูนย์เจ็ดค่ะเจ็ดหกแปดมานี่ตาปอเพิ่นว่าเพิ่นย่างออกมาค่ะ เด็กน้อยผู้ชายค่ะ ฮ้องบอกเลขค่ะท่านผู้ชมฮ้องบอกหนึ่งสองหนึ่งสองตาปอเพิ่นก็ให้กันสองหนึ่งไว้นำเนาะค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของตาปอกันทุกคนค่ะนุชน้อยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิป ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามช่องนุชน้อยนำโชค นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะ ฝากช่องนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ